สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่อง เอส ดับเบิลยู อี ที มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกว่าทำไมเราถึง ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ที่เราไม่ได้ทำคลิปนั่นก็เพราะว่า เออ เราไม่มีเวลา อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่มีเวลาเวลาเรามีนะคะเราก็จะทำนั่นทำนี่ตลอดเลยนะคะ ก็เลยทำให้ โอ้เราไม่มีเวลาทำเนาะ เออ ก็คือ เอาจะมาบอกทุกคนนะคะ นั่นคือเราจะมาปิดช่องชั่วคราวนะคะ ปิดช่องชั่วคราวนะ เดี๋ยวถ้าเปิดช่องนะคะ เราก็จะกลับมาเปิดช่องนะคะ นั่นก็คือ เราจะได้มาเปิดช่องอีกแล้วนะคะ ก็คือประมาณ วัน ประมาณอีกห้าวันน้ำหวานปิดเทอมอะ เออ อีกห้าวันนะคะ วันศุกร์นี้แหละน้ำหวานปิดเทอม เราแล้วเราก็ได้หยุดทำคลิปนะคะ แต่ว่าบางครั้งที่น้ำหวานไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็คือ น้ำหวานต้องทำงานนิดนึงอะค่ะ ต้องถามนะคะว่าอยากรู้ใช่ไหมคะว่างานอะไร นั่นก็คืองานที่เราต้อง ทำในปัจจุบัน เขียนงอเขียนอะไรประมาณนี้เนาะ เออ วันนี้ก็จะมาบอกนะคะว่าทำไมถึงไม่ทำคลิปเนาะ โอเค หนึ่งนะคะ คือไม่มีเวลา สอง สองนะคะ เอ่อ ที่อัดคลิปมันอัดเป็นแบบ ยังไงไม่รู้ เวลาเราจะทำมันก็ ที่อัดคลิปมันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ มันเป็นแบบแนวตรงอะเนาะ อืม สำหรับ สำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่า อ่า สองใช่ไหมคะ ที่อัดคลิปนะคะ เวลาเราจะอัดใช่ไหมคะ ที่อัดคลิปมันก็จะแบบ เอ่อ ที่อัดคลิปมันก็จะเป็นแบบแนวตั้งอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไม่ชอบอะเนาะ
ยุได้อีกไหมเนี่ยฮะ ยังไงก็ช่างจะทำตัวเฉาใช้แค่ไหนก็เชิญฉันไม่สนใจหรอกเพราะว่าฉันมีเวลาอยู่บ้านคนเดียวทั้งวันหรือว่าอย่างน้อยก็จนกว่า
โอเค เยี่ยม โอเคค่ะ วันนี้มีประเด็นสามข้อนะคะ
ล้างจานและยังเดินหลบผ้าที่ยังไม่ได้ซักกองโคลนด้วยใช้เวลาตลอด
โอเคค่ะ
โซฟาดูละครน้ำเน่าและทาเล็บสวย
โอเค ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือ เอา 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 นั่ง นั่งรถไฟ นั่งรถไฟมา มา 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 เอา
ดูกับข้าวว่างเปล่า
โอเค ข้อที่สามนะคะ ติดเรียนค่ะ นั่นก็คือประมาณว่าเราจะต้อง ปิดเรียน แล้วก็ต้องเรียนนะคะ โอเคค่ะ สามข้อนี้ทุกคนก็ต้องเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ แล้วว่าเดี๋ยวน้ำหวานจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าน้ำหวานว่างนะคะ ก็คิดถึงอยู่เหมือนกันแหละ ก็คือไม่ได้เปิดช่องมานาน แต่ว่าคนดูน้อยมาก น้ำหวานก็แบบ เออ ไม่เป็นไรหรอก ก็แค่ เดี๋ยวมันก็เป็นตามที่เราฝันนะคะ นั่นก็คือเราฝันตั้งแต่เด็กๆเลยว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ แต่ว่าพ่อแม่เรานะคะ ทั้งเรารีวิวสไลม์ ทั้งการรีวิวสไลม์ ทั้งการรีวิวสลามนะคะ แล้วก็ แล้วก็รีวิวตุ๊กตานะคะ แล้วก็ทำแบบพวก cast เกมอะไรแบบนี้คือน้ำหวานทำมามีคนดูแค่สองสามคนนะคะ ตอนแรกนะคะ คือน้อยมากเราแต่เราก็พยายามทำนะคะ ทำไปมาไปมาไม่รู้ว่ามันถึงนี่ได้ไงอะก็คือขอบคุณสามร้อย sub จริงๆนะคะ แค่ถึงสามร้อยเราก็ดีใจแล้วนะคะ เพราะว่าก็จะผ่านประสบการณ์มันหนักได้นะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย